กรมทรัพยากรน้ำบาดาลประเมินความพึงพอใจของประชาชนพื้นที่ทุ่งกระบ่ำ อำเภอเลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรี กรมทรัพยากรน้ำบาดาลมอบหมายเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่เพื่อประชาสัมพันธ์โครงการ พร้อมสำรวจความพึงพอใจ การรับรู้บทบาทหน้าที่และภารกิจของกองทุนพัฒนาน้ำบาดาล ที่สนับสนุนโครงการศึกษาสำรวจจุดจ่ายน้ำบาดาลเพื่อประชาชน ตามถนนสายหลักสายรองทั่วประเทศ ระยะที่ สอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พื้นที่บ้านทุ่งกระบ่ำ หมู่ที่ สี่ ตำบลทุ่งกระบ่ำ อำเภอเลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรี ณ องค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งกระบ่ำ อำเภอเลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรี ทั้งนี้เนื่องจากกองทุนพัฒนาน้ำบาดาลได้ให้การสนับสนุนทุนหรืองบประมาณให้แก่หน่วยงานภาครัฐและเอกชน เพื่อส่งเสริมภารกิจด้านการศึกษาวิจัยพัฒนา เกี่ยวกับงานวิชาการ และการอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำบาดาล ภายใต้โครงการต่างๆ ที่สามารถนำไปขยายผลการดำเนินงาน ให้เกิดประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติ ดังนั้นกรมทรัพยากรน้ำบาดาลได้มอบหมายให้สำนักควบคุมกิจการน้ำบาดาล ร่วมกับสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขตสองสุพรรณบุรี กองแผนงาน และกลุ่มพัฒนาระบบบริหาร ส่งเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ตำบลทุ่งกระบ่ำ อำเภอเลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรี เพื่อประชาสัมพันธ์บทบาทหน้าที่และภารกิจของกองทุนพัฒนาน้ำบาดาล พร้อมนำแบบสำรวจไปสอบถามความพึงพอใจของประชาชนในพื้นที่ที่ได้รับการสนับสนุนงบประมาณ ดำเนินโครงการจุดจ่ายน้ำบาดาลเพื่อประชาชน โดยมีประชาชนในพื้นที่ตำบลทุ่งกระบ่ำได้ให้ข้อคิดเห็นและคำแนะนำที่เป็นประโยชน์
ก่อนที่จะดำเนินการโครงการเนี่ยมันก็มีการสำรวจ สำรวจเรื่องของแหล่งน้ำเรื่องของ โครงสร้างด้านธรณีวิทยานะครับผม เรื่องของศักยภาพน้ำบาดาล และเรื่องของคุณภาพน้ำบาดาล แต่ส่วนหนึ่งที่เป็นหัวใจหลักก็คือ ผู้ใช้น้ำ คือผู้รับประโยชน์นะครับผมโครงการพวกนี้มันก็จะอยู่ใน กลุ่มท้องถิ่นอยู่ในหมู่อยู่ในชุมชนของเราเองนะครับผม ที่ทุ่งกระบ่ำเนี่ย ศักยภาพน้ำ คือมันอยู่ปานกลางค่อนข้างไปทางสูง คือน้ำค่อนข้างจะโอเคนะครับสุดท้ายคือเรื่องของการบริหารจัดการ เรื่องของการบริหารจัดการปุ๊บมาท้องถิ่นนี่เต็มใจรับอ้าแขนรับเลยแล้วก็บริหารเองเพราะงั้นจะเห็นได้ว่าท้องถิ่นที่เนี่ยมันได้ใช้ประโยชน์จริงนะครับเกิดประโยชน์จริงๆแน่นอนวันหนึ่งอ่ะ มันก็อาจจะมีชำรุดนู่นชำรุดนี่ตามอายุสภาพการใช้งานของมัน แต่บอกแล้ว สำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขตสองเนี่ย คือเราจะสนับสนุนเรื่องของเทคนิคได้ตลอดนะครับ
ต้องขอบคุณกรมทรัพยากรน้ำบาดาลด้วยนะครับ ที่แก้ไขปัญหาของชาวบ้าน เพราะว่าทุกวันนี้ชาวบ้านมีน้ำใช้ที่ดีขึ้น คุณภาพน้ำดีขึ้น ค่าใช้จ่ายลดลง จากเดิมที่ชาวบ้านต้องไปเอาน้ำบ่อน้ำสระนะครับ มาซักผ้าหุงข้าว อาบน้ำอย่างเงี้ยครับ แต่ตอนนี้เป็นน้ำบาดาลซึ่งกรองแล้ว ก็มีคุณภาพที่ดีขึ้น ชุดนักเรียนเสื้อผ้าเด็กเนี่ยดีขึ้นสะอาดขึ้น ขอบคุณกรมทรัพยากรน้ำบาดาลมากและมากที่สุดนะครับ ที่ช่วยแก้ไขปัญหาให้ชาวบ้าน เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็อยากให้ช่วยดำเนินการต่อประชาชนจะได้มีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ ขอบคุณครับ
การลงพื้นที่สำรวจความพึงพอใจของประชาชนครั้งนี้ นอกจากจะเป็นการรับฟังเสียงจากประชาชน เพื่อสะท้อนปัญหาในพื้นที่แล้ว เจ้าหน้าที่กรมทรัพยากรน้ำบาดาลยังได้ร่วมกันเผยแพร่องค์ความรู้เพื่อให้ประชาชน ได้ตระหนักถึงคุณค่าและความสำคัญของทรัพยากรน้ำบาดาลอีกด้วย